มารับข้อมูลดีๆกันเลยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านพบกับคุณภัทรปภาเจริญกุลเมธีขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณบุ๋มปิ๋มนะคะแล้วก็สวัสดีพี่ๆชาว UBT ในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะคะ ว้าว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 นะคะหลังจากที่ฟังโค้ชพี่ก้องพูดแล้วนะคะแอนแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในคำที่พี่ก้องได้ present ไปแล้วนะคะเอาเป็นว่าวันนี้แอนมา confirm ก็แล้วกันนะคะแอนเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยู่ตั้งแต่ยุคเวอร์ชั่นที่1นะคะแล้วก็ทำการเอาตัวเองกับเข้าระบบแล้วก็ศึกษามาเป็นปีนะคะ กว่าที่จะตัดสินใจทำในเวอร์ชั่นที่3เห็นไหมคะว่า รายได้ที่จ่ายออกให้กับ นักธุรกิจ 2,000 กว่าล้าน เราไม่ได้พูดเล่นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถตรวจสอบได้นะคะเราเอามาตีแผ่ให้ทุกท่านได้รับรู้เพราะอยากให้ทุกท่านรู้ว่าวันนี้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสรู้จักกับแพลตฟอร์มที่เป็นอะไรที่ล้ำหน้าแต่สิ่งหนึ่งที่แอนอยากจะบอกทุกท่านเลยว่า เราเจอของจริงค่ะ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะแอนเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะอาจจะไปพบเจออะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ของจริงนะคะอาจจะมีประสบการณ์บางอย่างที่ไม่ค่อยดี ตัวแอนเองนะคะก่อนหน้านี้แอนก็แน่นอนละค่ะแอนอาจจะเคยเจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีมาก่อนนะคะแล้ววันนี้นะคะเราพอเราเจอของที่มันใช่อ่ะ แต่เรากลับมีข้อแม้กับตัวเองอ่ะ แอนพลาดโอกาสตั้งแต่เวอร์ชั่นที่1ที่2นะคะที่ไม่ได้ตัดสินใจทำยังมีความลังเลและก็สงสัย แต่แอนได้รับความปรารถนาดีจากพี่สาวคนหนึ่งนะคะขอบคุณโค้ชพี่แอดนะคะที่ได้หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับแอนในวันนั้นแล้วก็โค้ชที่ปรึกษานะคะก็คือโค้ชสาวทิพย์สิตาโชติคีรีวันนะคะที่ได้หยิบยื่นบางอย่างให้กับแอนนะคะแล้วแอนเองนะคะเอาตัวเองเข้ามาศึกษานะคะเพราะอะไรคะตอนแรกเข้ามาก็แค่คิดว่าจะหาค่าอาหารค่าขนมไปวันๆนะคะกับสิ่งที่แอนทำอยู่ณตอนนั้นแต่หารู้ไหมคะว่ากลายเป็นพอมาศึกษา กลายเป็นเราเจอขุมทรัพย์ค่ะ มันไม่ใช่แค่ค่าขนมนะคะมันกลับเป็นเงินเกษียณค่ะมันทำให้เราเห็นถึงโอกาสว่าวันนี้ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วใช้ระยะเวลาที่สั้นแต่เราสามารถจับเงินล้านหลักสิบล้านหลักร้อยล้านได้ แอนไม่ได้พูดเล่นนะคะ ผู้นำ4เสาหลักในห้องของเรานะคะลงทุนแค่ 3,000 กว่าบาทนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าเขาเหล่านั้นนะคะสร้างรายได้เกือบ20ล้าน ถ้าไม่เชื่อนะคะกลับไปถามผู้นำของท่านว่าสิ่งที่แอนพูดเป็นความจริงไหม เขาเหล่านั้นเอารายได้ยอดรวมกันนะคะ เกือบ 20 ล้าน มันเลยทำให้แอนสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ ธุรกิจนี้คืออะไร มีบางท่านนะคะ ขออนุญาตค่ะ ไม่ได้ปิดไมค์นะคะ มันเลยทำให้แอนสงสัย แล้วก็อยู่กับมัน แล้วก็เรียนรู้ เห็นไหมคะว่าโค้ชพี่ก้องนะคะ กว่าโค้ชพี่ก้องจะเข้ามาอยู่ในนี้ ท่านอยู่ๆท่านไม่ได้เข้ามาเลยนะคะ ถ้าตรงนี้ข้อมูลไม่เป็นข้อมูลที่แท้จริง คนอย่างพี่ก้องนะคะ ปริญญาโทจากต่างประเทศนะคะ โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะคะ ท่านไม่มาเล่นกับเรา ท่านไม่มาเล่นกับธุรกิจนี้หรอกค่ะ แต่วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือผู้พิพากษาหรือนักธุรกิจหรือใครก็ตาม ทำไมทุกคนหันมาสนใจในธุรกิจนี้คะ เพราะเราคือของจริงค่ะ 2 ปีมานี้นะคะ แอนไม่เห็นว่าจะมีคนไหนที่เดือดร้อน ที่มาสมัครแล้วก็เสียเงิน ถ้าคุณจะเสียก็มีแต่ว่าคุณไม่เข้าใจเงื่อนไขของธุรกิจของเรา ธุรกิจของเราไม่ใช่เทรดนะคะ ธุรกิจของเราคืองานขยาย แน่นอนค่ะ แล้วการขยายของเรา เราไม่ได้ใช้คนเยอะ สิ่งหนึ่งที่แอน happy มากๆในการเข้ามาตรงนี้ก็คือ แอนเป็นนักเครือข่ายนะคะ 10 กว่าปีที่แอนอยู่ในวงการเครือข่ายอินเตอร์มาตลอด สิ่งหนึ่งที่แอนจะเจอก็คือนักล่าค่ะ คุณเข้าใจไหมนักล่าที่ต้องล่าทุกเดือน ล่า PV ล่าคะแนน ล่ารายได้ มันไม่จบไม่สิ้นค่ะ มันไม่รู้สึกว่ามันไม่เห็นเลยว่าเมื่อไหร่เราจะ passive ได้จริงๆ อย่างที่บริษัทเขาใส่ข้อมูลเรามา รู้แต่ว่าเดือนหน้าเราต้องทำยอดใหม่ ยอดใหม่ ยอดใหม่ จนอายุเราล่วงเลยมาขนาดนี้ แอนรู้สึกเบื่อหน่ายและท้อแท้ แล้วก็คิดว่าเราคงไม่ได้เหมาะสมกับธุรกิจตรงนี้ แต่ต้องขอบคุณนะคะว่า ยังมีพี่ที่น่ารักคนหนึ่งที่หยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้กับแอนในวันนั้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่เชื่อไหมคะว่าแอนทิ้งทุกอย่าง แล้วหันมาอยู่กับตรงนี้ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่แอนเล็งเห็นก็คือไม่ใช่แค่ตัวแอนเองนะคะ ที่แอนจะสามารถมีรายได้เกษียณได้ แอนยังหยิบยื่นโอกาสที่ดีนี้ให้กับลูกชายแอนคนหนึ่งนะคะ ที่น้องอยู่ในวงการเดียวกับแอนก็คือวงการเครือข่าย คือแอนเห็นนะคะว่าสิ่งที่น้องเข้าไปทำนั้นดีไหมดีค่ะ เป็นบริษัทที่ดีมั่นคง แต่แอนไม่เห็นเลยว่าลูกแอนจะสำเร็จได้ยังไง จนวันนี้นะคะ ที่แอนศึกษาตรงนี้มาเป็นปี แอนเห็นว่าทุกอย่างดีหมด ไม่มีข้อไหนเสีย แอนได้เอาโอกาสที่ดีนี้ให้กับลูกชายแอนนะคะ นั่นก็คือน้องจีโน่นะคะ ที่อยู่ในห้องนี้ เขาคือผู้นำและเขาเป็นคนที่หยิบยื่นโอกาส ที่ดีนี้ให้กับโค้ชพี่ก้องนะคะ แล้วก็มีท่านหนึ่งที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ที่น้องเขาได้เอาโอกาสนี้ให้กับ น้องท่านหนึ่งที่อยู่ในห้องนี้เหมือนกันนะคะวันนี้นะคะคือสิ่งที่คุณแม่คนหนึ่งเห็นก็คือเราอยากที่จะพัฒนาลูกเราอยากจะให้ลูกเราสำเร็จแล้วอยากจะเห็นลูกเราถึงฝั่งฝันในเมื่อถ้าลูกเขาเบนเข็มมาในด้านนี้แล้วแอนอยากเห็นลูกแอนเป็นผู้นำแล้วก็สำเร็จกับธุรกิจนี้นะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่แอนอยากจะแบ่งปันก็คือแอนมีหุ้นส่วนแล้วก็มีทีมงานที่แอนรักในหลายท่านนะคะที่ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไปกันกับแอนวันนี้แอนก็ได้เชิญหลายๆท่านได้เข้ามาอยู่ในห้องนี้นะคะเป็นคนที่แอนรักแล้วก็ปรารถนาดีหลายๆคนในทีมงานของแอนเองนะคะวันนี้นะคะก็คือว่าเรามีเป้าหมายแล้วเราก็เห็นโอกาสในที่นี้นะคะแล้วเราก็จับมือกันทำค่ะธุรกิจนี้ไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ใช้เงินทุนเยอะแล้วก็ไม่ได้ใช้คนเยอะนะคะขอให้ทุกท่านนะคะวันนี้ถ้าฟังโค้ชพี่ก้องไปแล้วคนใหม่นะคะยังงงๆนะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะลองมาศึกษาดูนะคะทุกท่านจะเห็นโอกาสเหมือนแอนวันแรกนะคะที่ได้รับเอาโอกาสจากเพื่อนที่รักคนหนึ่งนะคะจนวันนี้เชื่อไหมคะว่าแอนเห็นโอกาสแล้วก็บอกเลยว่าวันนี้แอนไม่ได้เอาแค่หลักล้านค่ะเป้าหมายของแอนคือ100 กว่าล้านค่ะนะคะแล้วก็จะนำพาทุกๆคนไปสู่สล็อตที่15แล้วก็รับ100 กว่าล้านด้วยกันนะคะวันนี้นะคะท่านใดที่เป็นคนใหม่นะคะคืนนี้นะคะทุกคนจะนอนหลับฝันดีนะคะขอให้ทุกท่านฝันดีนะคะแล้วกลับไปขอบคุณคนที่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะเพราะว่าคุณคือผู้โชคดีมากๆในค่ำคืนนี้นะคะวันนี้แอนไม่รบกวนเวลานะคะก็อยากส่งทุกท่านนะคะเข้านอนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะคืน